สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel ครับ วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องแว่นตา RayBan ครับ กับ สิบ อันดับแว่นตา RayBan รุ่นไหนยอดนิยมที่สุดครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป ครับเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะชื่นชอบแว่นตา RayBan เหมือนผมนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับนี่ อ่าอันนี้ยืมแฟนมานะครับอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ฮิตและยอดนิยมมากนะครับครับแล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า RayBan มีกี่รุ่นนะครับแล้วก็รุ่นไหนเนี่ยยอดนิยมที่สุดรวมถึงประวัติของแว่นตา RayBan นะครับวันนี้คลิปนี้จะนำเสนอนะครับโอเคนะครับแต่พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า RayBan รุ่นไหนยอดนิยมที่สุดครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป ครับก่อนอื่นเรามารู้จักความเป็นมาของแว่นตา RayBan กันก่อนครับ RayBan ถูกประดิษฐ์ขึ้นครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา มีจุดเริ่มต้นมาจากร้อยตรีจอห์น เอ แมคเครดีซึ่งเขาเป็นนักบินทดสอบชาวอเมริกันกลับมาจากการทดสอบการบินของบอลลูนได้เสนอให้บริษัทเบลแซนลอมสร้างแว่นตากันแดดที่จะปกป้องดวงตาของเขาจากแสงแดดและรังสีต่างๆและรุ่น Aviator เป็นรุ่นแรกที่ถูกผลิตออกสู่สาธารณชนและถูกใช้งานในกองทัพสหรัฐจากนั้นเริ่มเป็นที่รู้จักและโด่งดังเมื่อนายพลดักกลาสแม็กอาเธอร์สวมใส่เมื่อนำกองทัพสหรัฐยกพลขึ้นบกที่หาดในประเทศฟิลิปปินส์ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนักข่าวช่างภาพจากที่ต่างๆได้ถ่ายภาพของเขาและเผยแพร่สู่สื่อต่างๆจนเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็ว RayBan โด่งดังมาจากวันนั้นจนถึงวันนี้เลยครับรวมอายุได้ก็กว่า แปดสิบ ปีผลิตออกมาหลายรุ่นจนเป็นแบรนด์แว่นกันแดดยอดนิยมของคนทุกรุ่นทุกสมัยเดี๋ยวเราไปดูกันว่า สิบ อันดับแว่นตา RayBan รุ่นไหนยอดนิยมที่สุดครับอันดับ สิบ RayBan คริส รุ่นนี้เป็นทรงเหลี่ยมขาโลหะน้ำหนักเบาใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายครับวัสดุมีส่วนผสมระหว่างไนลอนไฟเบอร์ที่ส่วนกรอบหน้าและโลหะที่ส่วนขาตัวแว่นจึงมีน้ำหนักเบายืดหยุ่นแข็งแรงและทนทานราคาอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทครับอันดับ เก้า Ray-Ban Emma รุ่นนี้เป็นแว่นตากันแดดผู้หญิงทรงกลมร่วมสมัยขาเป็นโลหะน้ำหนักเบาตัวกรอบหน้าเป็นพลาสติกมาในทรงกลมแบบ oversize สวยงามมากครับมีการปรับทรงให้เข้ากับคนเอเชียรูปทรงดูไม่แฟชั่นจนเกินไปทำให้สวมใส่ได้ในหลายๆโอกาสครับราคาอยู่ที่ สามพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทครับอันดับ แปด Ray-Ban New Wayfarer ครับตัวนี้เป็นอีกรุ่นที่ขายดีมากๆเรียกว่าทรง New Wayfarer ผลิตออกมาหลัง Original Wayfarer โดยจะปรับแว่นให้มีความเรียวมากขึ้นมีสีเลนส์และขนาดให้เลือกหลากหลายมีทั้งขนาดเล็กขนาดปกติและใหญ่พิเศษราคาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้ ร้อยยี่สิบ บาท อันดับ เจ็ด Ray-Ban Hexagonal ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาได้ไม่นาน พัฒนามาจากรุ่น Ray-Ban Round ทรงกลม วัสดุการออกแบบเหมือนกันหมดเลย เพียงแต่ตัวเลนส์เปลี่ยนจากทรงกลมเป็นทรงเหลี่ยมแบบมน ด้วยรูปทรงที่แปลกใหม่และเป็นเอกลักษณ์ทำให้รุ่นนี้ขายดีมากๆเลยครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพันแปดสิบ บาทครับ อันดับ หก Ray-Ban Erica เป็นแว่นกันแดดสำหรับผู้หญิง จุดเด่นของรุ่นนี้คือน้ำหนักเบา ตัวเลนส์สามารถกรอง ยู วี เอ และ ยู วี บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วัสดุทำจากไนลอนไฟเบอร์ ยืดหยุ่นแข็งแรงทนทาน และทรงแว่นสามารถเข้ากับใบหน้าของผู้ใช้งานได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าทรงกลม ใบหน้ารูปไข่ ใบหน้าทรงเหลี่ยมเป็นต้น ราคาอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทครับ อันดับ ห้า RayBan JUSTIN รุ่นนี้เป็นรุ่นสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะน้ำหนักเบา เลนส์ทำจากโพลีนคาร์บอเนตเพื่อลดน้ำหนักของตัวแว่น ช่วยให้สามารถสวมใส่เป็นเวลานานๆได้ครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทครับ อันดับ สี่ Ray-Ban Clubmaster เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมในทุกเพศทุกวัย ด้วยรูปทรงเรโทรร่วมสมัย มีทั้งไซส์ผู้ชายและผู้หญิงครับ กรอบแว่นทำจากโลหะและพลาสติกผสมผสานกันได้อย่างลงตัว เลนส์เป็นกระจกทำให้ภาพที่ได้มีความคมชัดและสบายตา ราคาอยู่ที่ ห้าพันแปดสิบ บาท อันดับ สาม Ray-Ban Round Metal ครับ ในช่วงไม่กี่ปีผ่านมานี้ Ray-Ban ทรงกลมถือว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ด้วยรูปทรงที่เข้ากับยุคสมัย มีดาราคนดังใส่อยู่บ่อยครั้ง และยังคงคุณภาพความเป็น Ray-Ban เอาไว้ ทำให้รุ่นนี้ติดอันดับต้นๆเลยครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพันแปดสิบ บาท อันดับ สอง Ray-Ban Wayfarer รุ่นนี้จัดเป็นรุ่นคลาสสิกอีกรุ่นนะครับ สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายแต่ได้รับความนิยมในหมู่ผู้ชายมากกว่า กรอบแว่นทำจากอาเซเตท เลนส์ทำจากกระจก สำหรับรุ่นที่ขายในประเทศไทยจะเรียกว่า Asian Fur ซึ่งมีการปรับขาและแป้นรองจมูกให้เข้ากับรูปหน้าคนเอเชีย ราคาอยู่ที่ หกพันสามร้อยห้าสิบ บาท อันดับหนึ่งได้แก่ Ray-Ban Aviator เป็นรุ่นคลาสสิกยอดนิยมตลอดกาลครับ และเป็นรุ่นที่ผมเลือกใช้ใส่ตลอดทั้งรายการเลยครับกรอบแว่นทำจากโลหะ เลนส์เป็นเลนส์กระจกผลิตในประเทศอิตาลี ทรงนี้เป็นทรงที่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เป็นรุ่นที่มีเลนส์และขนาดแว่นและสีให้เลือกมากที่สุดของ Ray-Ban เลยก็ว่าได้ ใส่ได้ทุกเพศทุกวัย และเป็นรุ่นที่ทำให้ทุกคนรู้จัก RayBan ไงครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพันแปดสิบ บาทครับ ครับเป็นยังไงครับเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบรุ่นไหนกันครับ และเพื่อนๆใส่รุ่นไหนกันอยู่ อย่าลืมเม้มมาคุยกันนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับสำหรับผมชอบรุ่นนี้เลยครับ รุ่นที่คลาสสิกที่สุด Aviator นะครับ แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งด้วย ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย